สวัสดีครับอยู่กับผมอุลตร้าเซเว่น ก็วันนี้นะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสปอยอุลตร้าแมนไทกะ The Movie New Generation Climax นั่นเองครับผมนะซึ่งมันต้องสำเนียงนิดนึงอะนะ อืม ก็ หลังจากที่เราเนี่ยเอ่อพูดความรู้สึกหลังดูไปนะ ก็ วันนี้แหละ ถึงเวลาที่ผมจะสปอยเพราะว่ามันออกโรงมาแล้วนะครับ หรือเปล่าบางโรงอาจจะฉายอยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แถวบ้านผมเลิกฉายไปแล้วนะครับผมนะ แทบแบบ ผมไปเช็คมาแล้วนะมันแบบถ้าไม่มีเลยนะครับผมนะ แต่ตอนนั้นผมไปเช็คเมื่อประมาณเป็นอาทิตย์แล้วแหละนะครับผมนะตอนนี้มันก็น่าจะ เลิกฉายหมดแล้วแหละนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสปอยนั่นเองครับผมนะก่อนหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะเป้าหมายคือ หนึ่งพัน sub นั่นเองครับผมนะนะครับตอนนี้ ห้าร้อย แล้วขอบคุณมากเลยนะครับผมนะ ที่ช่วยกันกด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 กันนะต่อเป้าหมายต่อไปก็ หนึ่งพัน sub นั่นเองครับผมนะ ก็ ไปลุยกันเลย ซึ่งผมไปดูเอ่อทันแค่ฉากโทริเกียคุยกับทาโร่อย่างที่บอกคลิปที่แล้วเนาะก็ ผมจะมาสปอยตั้งแต่จุดนั้นเลยแล้วกันนะครับผมฉากแรกก็แบบว่าเป็นการแปลงร่างไปการต่อสู้อย่างเอ่อปกตินั่นแหละ แล้วก็ขึ้นชื่อหนังอะไรอย่างเงี้ยผมไปดูมาแล้วนะครับผมนะ มาถึงจุดนี้ดีกว่านะครับผมนะ ก็คุยประมาณว่าแบบทาโร่คิดว่ากิมโดเนี่ยนะครับผมนะยังอยู่ในร่างโทริเกียอันที่ผมเข้าใจนะยังอยู่ในร่างโทริเกีย แต่ว่าไม่ใช่เว้ยทุกคนหลังจากที่โทริเกียโดนไทกะฆ่าเนี่ยนะครับผมนะ แต่ว่ามันยังไม่ตายกิมโดก็ได้สลายออกจากร่างแล้วอุลตร้าแมนนิวเจเนเรชั่นทั้งหลายแหล่ยกเว้นไทกะนะครับผมนะ มาผนึกกิมโดเอาไว้นะครับผมนะ ก็ story ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้ว กิมไอไม่ใช่กิมโด อ่าโทริเกียก็บอกคาโร่ว่าเนี่ยเออแต่กิมโดเนี่ยจะไปปรากฏตัวบนโลกนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะโทไอทาโร่แม่งก็ตกใจเลยเว้ยทุกคน อ่าตัดฉากมาที่โลกหน่วยอีจิสนั่นเองครับผมนะเออเออคือบอกบอกกันนะทุกคนนะ ว่า ผมอาจจะสปอยแบบ งงนิดหนึ่งเดี๋ยวอาจจะผิดไปก็เพราะว่าผมไม่ได้เช็คมาดูหนัง ผมเอาจากเอาจากความจำล้วนๆนะครับผมนะ ก็ คือประมาณว่าแบบหน่วยอีจิสเนี่ยต้องการทำรายงานบางอย่าง และทีนี้โฮมาเรกับเอ่อฮิโรยุกิเนี่ย <laughs> นะครับผมนะ ก็ต้องทำรายงานและทีนี้ทำรายงานเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะเสือกใช้ไม่ได้สะกดผิดด้วยชิบหายนะครับผมนะ ก็ต้องไปทำใหม่เอาชิบหายแล้ว ทีนี้ ใครโผล่มาครับผมเอ่อ คาซึมินั่นเองครับผมนะมินาโตะคาซึมินั่นเองนะครับผมนะ ก็อุลตร้าแมนลัสโซ่ของเรานะครับผมนะ อืมโผล่มาเลยแป๊บนึง โอเคมาต่อกันนะครับผมนะ ก็เขาบอกว่าอย่าช่วยไปให้ดูร้านกิงกะมาร์เก็ตให้หน่อยครับ จริงๆมันก็เป็นร้านของริคุนะครับผมนะ แต่ ก็บอกว่าให้เราให้ไปไงนะครับผมนะ ช่วยดูร้านเนี่ยจริงๆมันภารกิจบางอย่างที่พวกเขาต้องช่วยกันนะครับผม ซึ่งฮิโรยุกิกับโฮมาเระก็คิดว่าจะไม่ไปนะครับผมนะแต่รองประธานพิริกะนะครับผมนะตอนนี้พี่แกเป็นรองประธานนะครับผมนะ ก็คือ พี่แกก็บอกว่าเอาตกลงอืมได้เพราะว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของฉันมันเป็นการตัดสินใจของรองประธานนั่นเองนะจ๊ะ เป็นกูดครับผมเอาตำแหน่งตัวเองมาอ้างทีนี้พวกพี่แกก็เลยต้องจำใจไปนะครับผมนะแต่ประธานเนี่ยนะครับผมนะไปหามนุษย์ต่างดาวฮะพี่แกไปหามนุษย์ต่างดาวไปหาเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรคุณทำอย่างนี้ได้อย่างไรเออต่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 อ ทีนี้นะครับผมนะ ก็ ไปถึงนะครับผมนะมนุษย์ต่างดาวนี่เองครับผมนะตอนนั้นก็ยังเป็นร่างคนอยู่ทีนี้แม่ง เห็นว่าแบบเออจะมาหาเรื่องไงก็เลยเปลี่ยนร่างเป็น มนุษย์ต่างดาวแม่งเลยนะครับผมนะแต่เออประธานแกรู้สึกจะกลัวนิดนึงนะแต่ก็แบบใจกล้านะครับผมนะ อืม อืมถ้าที่มึงจะหนีนะครับผมนะแต่แม่งไม่หนีแม่งใจสู้ต่อแล้วแม่งก็จะ ถามว่าแบบเออเรื่องนี้เกิดมันอะไรขึ้นใครจะเล่นงานฮิโรกิหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ทีนี้เนี่ยแม่งก็จะอัดกันละอยู่ดีใครโผล่มาครับผมคุเรไนไกนะครับผมนะอืมคุเรไนไกโผล่ขึ้นมาแล้วก็บอกว่า บอกมาอย่างเท่เลยแล้วก็บอกว่า ผมชื่อไก่คุเรไนไก่ เป็นคนพเนจรอืมคนพเนจร เออซึ่งมันก็น่าจะเรื่องจริงนะ ก็ ทีนี้ครับผมนะภาพก็ตัดไปที่เอ่อ ฮิโรยุกินะครับผมนะกำลังไปกิกะมาร์เก็ตอยู่เลยนี่ครับผมนะก็ไปเจอกับริคุนั่นเองครับผมนะตอนนั้นริคุเนี่ยพี่แกก็กำลังบ้าดอนชายอยู่เลยนะครับผมนะ นี่พี่แกก็แบบเล่นท่าดอนชายนะครับผมนะอืม พี่แกยังบ้าดอนชายไม่หายนะครับผมนะ ทีนี้เนี่ยนะครับผมนะไทกะนี่ก็บอกบอกฮิโรยุกิว่าเฮ้ยเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันมีพลังของเบเรียวนะฉันรู้สึกได้ประมาณนี้นะครับผมนะ แบบว่าฉันรู้สึกเนี่ยอือหือต้องมีเบเรียวอย่างแน่นอนนะครับผมนะอืม ต้องมีเบเรียว ทีนี้ฮิโรยุกิแม่งก็เข้าใจผิดไงอ้าวไอ้เหี้ย อ้าวเบเรียวเหรออ้าวใครคนไหนอ้าวแม่งวิ่งไปเลยเว้ยแต่ทีนี้ ไอ้ริคุเนี่ยก็ไปเจอกับเด็กนะครับผมนะทำลูกโป่งลอย อ้าวด้วยความที่เป็นอุลตร้าแมนไงก็เลยโชว์พลังซะหน่อยนะครับผมนะวิ่งไปปุ๊บ ทีนี้ ฮิโรยุกิก็ไปอ้าวไอ้อะไรวะ อิซามินะครับผมนะแบบว่ายืนเอ๋ยไม่ได้ยืนเอ๋ยนะครับผมนะก็ยืนปกติแต่ทีนี้ฮิโรยุกิไปแบบเฮ้ยเป็นไรไหมครับผมอะอะไรอย่างงี้ก็คือพี่แกเข้าใจผิดนั่นเองครับผมนะ อิซามิก็แบบอ้าวไม่ได้เป็นไรนี่อะไรอย่างนี้อ่ะ ทีนี้มนุษย์ต่างดาวแม่งมาตัดภาพไปที่พิริกะกับโฮมาเระนะครับผมนะตอนตอนนั้นพี่แกกำกำลังหามนุษย์ต่างดาวอยู่นะครับผมนะมนุษย์ต่างดาวไอ้ ไอ้มนุษย์ดาว มนุษย์ดาวอะไรที่เคยปรากฏตัวในเมบิอูสอะทุกคนไอตัวใหญ่ๆสีส้มตัวดีๆอะเออ ที่มันมันมันบอกว่าไอ้ถ้าเกิดมนุษย์ต่างดาวตัวไอ้มนุษย์ดาวเนี่ยกินโยเกิร์ตเข้าไปมันจะเมา แบบว่ามันตอนแรกมันไม่ยอมไงมันไม่ยอมแบบ มาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไง ไอ้โฮมาเลก็เลยอ่ะอ่ะมึงเอาโยเกิร์ตไปนะครับผมนะทีนี้แม่งโอ้อะไรเนี่ยแม่งก็แบบอืมแดกเข้าไปทีนี้แม่งก็เมา ทีนี้แม่งก็พูดเลยว่าแบบเออมันมีเอ่อมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นแล้วก็อสูรร้ายกิมโดนจะปรากฏตัวขึ้นมานะครับผมนะทีนี้เนี่ยนะครับผมนะ ไอพี่ทิกะนะครับผมนะกำลังแบบว่าตรวจหาแบบอะไรอยู่เลยนะครับผมนะว่ามีอะไรหรือเปล่า ทีนี้หน้ากิมโดแม่งโผล่ขึ้นมาในหน้าจอก็คือแม่งโดนแฮ็กเว้ยทุกคน โดนอาสูรเทพปีศาจแฮ็กซึ่งอสูรเทพเนี่ยนะครับผมนะไม่มีโทรศัพท์ไม่มีหาเหี่ยวอะไรแต่แม่งสามารถแฮ็กได้ สุดยอดเก่งมากๆใครอยากแฮกอะไรก็ ไปหากิมดูหยอกหยอกครับทุกคนผมไม่สนับสนุนผมไม่สนับสนุนนะครับ ก็ ทีนี้ครับผมนะ ไอ ไอ ไดจิก็โผล่ขึ้นมานะครับผมนะก็คืออุลตร้าแมนเอ็กของเรานั่นเองครับผมนะ อ่า โผล่มาอย่างเท่เลยแล้วก็ จะจะมาแบบแก้ไขแต่โฮมาเลแม่งก็แบบอ๋อมึงมายุ่งหาอะไรเนี่ยทีนี้ ไอ้ไดจิก็บอกว่าเออกูถนัดเรื่องแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแม่งก็ช่วย ปลด แต่ทีนี้ก็ ไม่สิ โดนแฮกแล้วพิริกะแม่งเพี้ยนไปเลยเว้ยแม่งแบบไปเต้นนู่นเต้นนี่เอาชิบหายแล้วเอออะไรประมาณนี้ครับผมนะไดจิก็เลยมาช่วย ทีนี้ตัดภาพมาที่ไอ้ ประธานเหมือนเดิมนะครับผมนะประธานกับพี่ไก่พี่ไก่เนี่ยก็ไปอุ้มเลยนะครับผมนะอุ้มประธานของเรานั่นเองครับผมนะแล้วแม่งก็ เอาประธานเนี่ยไปเตะคนนู้นเอาเตะคนนี้นะครับผมนะทีนี้แม่งก็ชนะไปนะครับผมนะ ตัดภาพมาที่เอ่อ ฮิโรยุกิต่อนะครับผมนะ ทีนี้เนี่ยมันก็ไปสู้กับสัตว์ประหลาดแล้วนะครับผมนะแล้วก็ไอ้ พวกสองพี่น้องอุลตร้าแมนลูปนะครับผมนะก็ไปเอาไม้มาจากไหนไม่รู้นะครับผมนะทำเป็น เอ่อลูปซักเกอร์นะครับผมนะแล้วแม่งก็ไปตีนู่นตีนี่เลยนะครับผมนะตีสัตว์ประหลาดนะ เออไม่ใช่สัตว์ประหลาดดิมนุษย์ต่างดาวนะครับผมนะ จนทีนี้เนี่ยนะครับผมนะก็ ไอ ฮิโรยุกิเนี่ยนะครับผมนะก็ก็ต้องคืนพลังให้กับ พวกพี่ๆสองคนนะครับผมนะพอคืนพลังกันเสร็จปุ๊บ ยินโดโผล่ขึ้นมานะครับผมนะ แล้วก็แบบ น่ากลัวชิบหายเลยนะครับผมนะ ทีนี้แบบเออทั้งสองคนก็เลยแปลงร่าง แล้วก็ฮิโรยุกิก็แปลงร่างสามคนอุลตร้าแมนสาม สามคนนะครับผมนะไปต่อสู้ ทีนี้เนี่ยอยู่ดีๆนะครับผมนะไทกะกำลังตกอยู่ในอันตราย ใครโผล่มาทาโร่โผล่มาอย่างเท่นะครับผมนะ คนที่แบบ อืมเป็นแฟนทาโร่อะไรประมาณนี้ครับผมนะแบบว่าเป็นแฟนคลับทาโร่แล้วแบบชอบทาโร่มากๆแบบ แต่ว่าคนที่เกิดทันทาโร่นะก็น่าจะแก่แล้วแหละประมาณนี้ <laughs> นะครับผมนะใครที่ชอบทาโร่นี่แบบว้าวเลยนะครับผมนะ โผล่มาปุ๊บ ทีนี้ก็จะมาช่วยลูกตัวเองนะครับผมนะใส่พลังไดนาไมต์เลยนะครับผมนะแล้วก็ไปพุ่งใส่กิมโดนะครับผมนะตอนนั้นไอ้คิริซากิก็ดูอยู่ด้วยนะครับผมนะแล้วมันก็ดีใจเลยนะครับผมนะ ไอ้ไอ้ฮิคารุก็มาพอดีนะครับผมนะกับโช นะครับผมนะ ไอ้ คิริซากิก็บอกว่าเออกูกำลังรอมึงอยู่เลยนะเพื่อนรักอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ทีนี้ก็ ทาโร่ก็ใส่พลังไดนาไมต์ใส่กิมโดเลยนะครับผมนะตายยังขนาด ไม่สิ กิมโดแม่งแตกสลายหายไปเลยนะครับผมนะแต่กิมโดแม่งไปสิงร่างทาโร่ไว้ทุกคนไทกะแม่งกำลังดีใจไงหรือไม่สังเกตเลยพ่อมึงเป็นไรเนี่ยเห็นไหมออร่าสีม่วงๆคัลเลอร์ทัมเมอร์เป็นสีได้ มึงไม่สังเกตเหรอ แม่งอยู่ดีแม่งตอนนั้นลูกมันกำลังดีใจเลยเฮ้ยพ่อเก่งมากๆเลยสู้กับกิมโดชนะด้วยพ่อแม่งก็กระทืบเลยเว้ยอ้าวชิบหาย ทุกคนแม่งก็อึ้งเลยเว้ยทีนี้ก็ทุกคนก็ กลับเป็นเรื่องคนนะครับผมนะทาโร่ก็หายไปนะครับผมนะ ทีนี้เนี่ยนะครับผมนะไอ ฮิโรยุกิแม่งตกลงมาเว้ยแบบว่าตัวสลายใช่ไหมแต่ตัวเองลอยอยู่กลางอากาศแล้วแม่งก็ตกลงมาโฮมาเรก็เลยมารับไว้นะครับผมนะอืม ทุกคนก็มาเจอกันแล้วทีนี้ก็แบบเออฮิคารุกับโชเนี่ยก็บอกเลยว่าแบบเออเป็นอุลตร้าแมนนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคืนพลังให้กับสองคนนั้นนะครับผมนะทีนี้นะครับผมนะก็ ฮิโรยุกิก็ไปหานะครับผมนะไทกะแม่งก็แบบเออดีใจเลยเว้ยว่าแบบเออ แม่งไม่ได้ดีใจหรอกแต่แม่งตอแหลนะครับผมนะแม่งก็แบบว่าเออแบบอือหือมาโดนคนมา อุลตร้านักรบอุลตร้าที่ยิ่งใหญ่มาโดนเอ่อพลังความมืดเข้าครอบงำแล้วก็มาแบบต้องสู้กับลูกชายตัวเองแบบ จะไม่ให้ดีใจได้ยังไงอะไรอย่างงี้แม่งตอแหลนะครับผมนะแม่งแบบทำเป็นแบบว่าเออเข้มแข็งต่อหน้าฮิโรยุกินะครับผมนะ แต่ฮิโรยุกิแม่งมาด่าเลยเว้ยทุกคนมาด่าว่าแบบเออมึง มึงเสียใจมึงก็บอกว่าเสียใจดิว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะไอ ไทกาก็บอกก็เถียงนะครับผมนะแต่ฮิโรยุกิแม่งก็บอกว่าเออกูรู้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับมึงทุกอย่างแหละนะครับผมนะไอไทกะก็เงียบนะครับผมนะ ทีนี้ครับผมนะก็ ริคุของเราก็โผล่ขึ้นมานั่นเองครับผมนะก็บอกว่าเออ เออเออฉันเข้าใจนะว่าแบบเออการสู้กับพ่อมันแบบ มันก็ต้องแบบว่ามีรู้สึกเจ็บอะไรบ้างประมาณนี้นะครับผมนะ เพราะว่า เอ่อดิคูเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนจีดนะครับผมนะก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นลูกชายของเบเรียลนะครับผมนะก็คือพ่อเนี่ยแม่งเลวแต่ลูกอะแม่งจะปกป้องความดี ก็เลยต้องฆ่าพ่อตัวเองทิ้งนะครับผมนะ แล้วทีนี้เนี่ยดิคูก็ลืมไปเลยว่าแบบเออต้องต้องเอาพลังคืนเออใช่ไม่งั้นมึง ไม่งั้นจะแปลงร่างไม่ได้ก็เลยแบบฮิโรยุกิก็เลยคืนพลังให้ปุ๊บ ทีนี้อ่ะ ครบทุกคนไหมแป๊บหนึ่งคิดก่อน <laughs> นะครับผมนะ ก็ครบทุกคนแล้วนะครับผมนะทีนี้เนี่ยนะครับผมนะตกดึก ไอ้ ทาไอ้โทรเกียเนี่ยนะครับผมนะก็มาคุยกับทาโร่ทาโร่แม่งอยู่ในป่าเลยเว้ยแม่งแบบตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมนะสูงกว่าต้นไม้เยอะเลยนะครับผมนะ แต่โทรเกียเนี่ยก็ เปลี่ยนเป็นร่างไอ้คิริซากินะครับผมนะแล้วก็มาคุยแบบเออสวัสดีเพื่อนรักอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ มาคุยกันว่าแบบเออความเจ็บปวดของนายเนี่ยนะครับแบบคุยแบบเกี่ยวกับด้านมืดด้านสว่างนะครับผมนะ ทีนี้เนี่ยนะครับผมนะฮิโรยุกิก็แบบ เอออยากไปช่วยพ่อของไทกะนะครับผมนะ ทีนี้แม่งก็ไปเลย ไปเจอไทกะไททัสฟูมะทีมไทสคอตของเราเนี่ยเองครับผมนะ ก็มา ทีนี้ไปเจอก็บอกว่าไทกะเนี่ยก็บอกว่าเออพวกเราสามคนเนี่ยสามารถแปลงร่างได้ด้วยตัวเองได้นะอะไรประมาณนี้แบบว่าคือถ้าไอ้ที่เราอยู่กับนายเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะฟื้นฟูตัวเองเพื่อให้สามารถ แปลงร่างได้ตัวเองนะครับผมนะ ปกติก็ให้ไอ้ฮิโรยุกิเนี่ยอ่า ไอ้กดของเล่นให้นะครับผมนะถึงจะแปลงร่างได้แต่ทีนี้เนี่ยพี่แกก็แบบแปลงร่างได้ตัวเองแล้วนะครับผมนะ แล้วก็บอกว่าจะไปสู้กันสามคนฮิโรยุกิไม่ต้องแล้วนะครับผมนะคือหมดประโยชน์แล้วอะไรประมาณนี้ แต่ฮิโรยุกิก็บอกโอ้โหอยู่กับมึงมาตั้งนานเนี่ย ทำไมมึง มึงไม่จำกูเลยเหรออะไรประมาณนี้เลยสี่คนมากๆกว่าสามคนไม่ใช่หรอก็ไปสู้กันนะครับผมนะ ทีนี้ก็เลยอ่ะก็ไปไปด้วยกัน เหล่านี้เจนก็ได้มารวมตัวกันแล้วนะครับผมนะ โอเคมารวม ตัวกันแต่ว่าไดจิกับเอ่อไกเนี่ยก็คืออุลตร้าแมนเอ็กกับอุลตร้าแมนออฟเนี่ยนะครับผมนะ ยังไม่ได้พลังคืนนะครับผมนะ อ่ะก็เลยอ่ะฮิโรยุกิก็เลยคืนพลังให้นะครับผมนะทีนี้อ่ะครบทุกคนแล้ว ก็มารวมตัวกันนะครับผมนะ เป็นจังหวะเดียวกับที่โทเรเกียเนี่ยบินผ่านไปแบบตัวโคตรใหญ่เลยทุกคนตัวอย่างใหญ่แล้วก็ทาโร่ด้วยแบบบินผ่านหัวไปอะทุกคน ทีนี้ก็แบบอ่ะทุกคนมาแปลงร่างแล้วอ่ะแปลงร่างปุ๊บเป็นอุลตร้าแมนกิงกะอุลตร้าแมนวิกตอรี่อุลตร้าแมนเอ็กอุลตร้าแมนออฟ อ่าอุลตร้าแมนจีอุลตร้าแมนรูปอ่าอุลตร้าแมนรัสโซกับอุลตร้าแมนบูนี่เองครับผมนะแล้วก็คนสุดท้ายไทกะนะครับผมนะ ก็ฮิโรยุกิก็มากดของเล่นให้เหมือนเดิมนะครับผมนะ แล้วก็ไปเลยนะครับผมนะ มามาปรากฏตัวขึ้นมาอย่างเท่เลยทุกคน ทีนี้แหละนะครับผมนะ โทเรเกียแม่งแบบว่าเออจักรวาลเนี่ยพวกมึงเนี่ยต้องตกอยู่ในอันตรายนะพวกมึงเนี่ยโอ้พวกมึงอ่ะ คือโลกพวกมึงเนี่ยจะไม่อยู่ต่อไปแล้วนะอะไรอย่างงี้ยืนข้างๆทาโร่เลยเว้ย ทุกคนไปอ่า ทีนี้เนี่ยทุกคนกำลังจะสู้แล้วแต่ว่าโทเรเกียแม่ง บอกว่าขอตัวช่วยสักหน่อยนะครับผมนะแม่งแบมือออกมา ในมือเนี่ยนะครับผมว่ามีเหรียญห้าห้าเอ่อไม่ใช่เหรียญมีแหวนห้าวงนะครับผมนะก็คือแหวนของสัตว์ประหลาดนะครับผมนะมันอัญเชิญมาจากแหวนนะครับผมนะ ก็คือซีรีส์นี้มันก็เน้นกำไรกับแหวนอยู่แล้วเนาะพวกนี้ก็เป็นแหวนหมดเลยนะครับผมนะไม่ก็เอาสัตว์ละทุยสัตว์สัตว์ประหลาดโผล่ออกมาก็คือ ถ้าเกิดมารวมกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นกิมโดนี่เองครับผมนะเป็นร่างแยกนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนก็ไปสู้แล้วนะครับผมนะ ทีนี้เนี่ยไทกะก็ไปสู้กับพ่อตัวเองเลยนะผมเพื่อที่จะให้พ่อเนี่ยตาสว่างทีนะครับผมนะ ทีนี้แหละนะครับผมนะก็คนอื่นเนี่ยก็สงสารไทกะนะครับผมนะที่มาสู้คนเดียวนะครับผมนะทุกคนก็เลยแบบ มามาช่วยนะครับผมนะ เอาทีนี้โทเรเกียแม่งอ้าวไม่ใช่แผนที่มันคิดไว้นะครับผมแม่งก็ด่าเลยเฮ้ยไอเรื่องของพ่อลูกมึงอย่ายุ่งนะเว้ยอันนี้เรื่องของพ่อลูกมึงอย่ามาเสือกอะไรอย่างนี้แต่ทุกคนแม่งก็ไม่ฟังหรอกนะครับผมนะ ทีนี้แหละนะครับผมนะไอพวก ไอ สัตว์เทพอสูรแม่งก็ยิงมาที่ไอพวกนิวเจนนะครับผมนะแต่พวกนิวเจนแม่งกลายเป็นร่างสุดยอดของแต่ละคนเว้ยทุกคน ทีนี้ลอสโซ่กับบูก็เลยแบบเอ้า เอ้ยพวกเราก็รวมร่างกันได้นี่กลายเป็นรูปแต่ทีนี้เนี่ยนะครับผมนะกรีโจก็โผล่ขึ้นมานะครับผมนะเอาละก็เลย กลายเป็นกรุ๊ปแทนนะครับผมนะซึ่งมีพลังมากกว่านั่นเองแต่ว่ามันจะเหมือนตุ๊ดนิดนึงนะ <laughs> ทีนี้น่ะ นะครับผมนะ ไทกะก็เลยรวมร่างกับทีมไทยสคอตทั้งหมดนะครับผมนะทีนี้ก็เลยไปสู้กับพ่อนะครับผมเหล่านิวเจนก็ไปสู้กับสัตว์เทพอสูรนะครับผมนะพ่อไอ พ่อของไทกะหรือทาโร่เนี่ยก็ใช้พลังไดนาไมต์จะไปสู้กับลูกนะครับผมนะไทกะก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องก๊อปนะครับผมนะไอ้ขี้ก๊อปไอ้เลวไอ้หน้าด้านนะครับแม่งก็ก๊อปก๊อปพลังมาเป็นพลังไดนาไมต์ของไทกะแล้วแม่งก็ไปสู้เว้ยวิ่งไปปุ๊บระเบิดแบบเป็นวงกว้างไม่รู้ว่าคนแถวนั้นตายหากันไปกี่คนนะครับผมนะ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมนะ ทาโร่ก็รู้สึกตัวแล้วนะครับผมนะกิมโดจะร่างแล้วนะครับผมนะไทกะก็ดีใจที่ช่วยพ่อได้แต่โทเรเกียแม่งแบบอืม เพราะมึงอย่างนั้นเหรอมึง มึงช่วยกันได้เออก็แล้วแต่มึงนะอะไรอย่างนี้ ทีนี้แหละนะครับผมนะ กิมโดแม่งก็โผล่ขึ้นมาของแท้แล้วนะครับผมนะแม่งครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับผมนะกิมโดแบบ หืม ทีนี้แหละนะครับผมนะ โทเรเกียนะครับผมนะแม่ง แม่งแบบอ๋อรับพลังไปเลยนะครับผมนะถึงขีดจำกัดของตัวเองก้าวข้ามไปเลยครับผมนะปลดปล่อยพันธนาการเลยนะครับผมนะ ไปสิงร่างกิมโดนะครับผมนะเป็นหนึ่งเดียวกันทำให้แข็งแกร่งมากเลยนะครับผมนะ จนแบบเหล่านีเจนก็แบบเฮียชิบหายแล้วกูจะสู้ได้ปะวะอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ ทีนี้นะครับผมนะเหล่านีเจนก็ ใช้เอ่อท่าไม้ตายของแต่ละคนนะครับผมนะอ่าแล้วก็ปล่อยปล่อยกันไปนะครับผมนะ ทีนี้นะครับผมนะกิมโดก็ปล่อยแสงกลับมาแต่ทาโร่ก็บังไว้นะครับผมนะใช้พลังบาเรียของตัวเองนะครับผมนะ ทีนี้ทาโร่แม่งก็หันมาเว้ยทุกคนแล้วก็บอกว่าทุกคน ส่งพลังไปที่อุลตร้าฮอร์นของไทกะนะครับผมนะ แล้วทุกคนก็เลยแบบว่ากิงกะอ่ะก็เป็นผู้นำไง ก็เลยบอกว่า เอ่อให้ ให้ไปรวมพลังไปที่อุลตร้าฮอร์นของไทกะโอเค ทีนี้ทุกคนก็ปล่อยพลังไปที่ อุลตร้าฮอร์นของไทกะเว้ยทุกคนทีนี้นะครับผมนะ ฮิโรยุกิก็ได้ของเล่นใหม่ครับทุกคน New Generation Eye นะครับผมนะ ก็ ไม่ต่างเชื่ออะไรกับ Zero Eye เลยนะครับผมนะอืม แต่แม่งเอามาย้อมแมวเฉยนะครับผมนะอืมสีต่างกันแค่นั้นเองแต่รูปทรงแม่งเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมนะเหมือนแม่งเอามาแค่ทาสีใหม่แค่นั้นเองนะครับผมนะ แต่ฮิโรยุกิก็หืมใส่แว่นเหมือน เหมือนทาโร่เออไม่ใช่ทาโร่ซีโร่นะครับผมนะสวมแว่นไปปุ๊บทีนี้พลังสายรุ้งแม่งก็ปล่อยขึ้นมานะครับผมมีเสียงเหล่านิวเจนทุกเสียงเลยนะครับผมนะเฉียวล่าเชี่ยนู่นนี่นั่นแบบ ทุกคนเลยนะครับผมนะทีนี้อุลตร้าแมนเรกะก็โผล่ขึ้นมาเลยนะครับผมนะตัวแบบแข็งแกร่งมากนะครับผมนะทีนี้นะครับผมนะก็ เรกะก็ปัดแสงไปเลยเว้ยแบบว่าแบบ กิมโตทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนปล่อยแสงมาไทกะเอไม่ใช่ไทกะเรกะก็แบบปัดทิ้งแล้วก็ปัดทิ้งปุ๊บ ทีนี้แหละแล้วครับผมนะก็ ลอยขึ้นมานะครับผมแล้วก็ไปต่อยหน้าทีหนึ่งนะครับผมนะ ทีนี้แหละนะครับผมนะก็ใช้ท่าไม้ตายเลยนะครับผมนะ ไปปล่อยลำแสงเลยนะครับผมนะแล้วก็ปี ตูมตายหาไปซะ อะไรอย่างนี้ ทีนี้ก็ ฮิโรยุกิก็ไอ ไม่ใช่ดิ พ่อของไทกะนะครับผมนะหรือทาโร่ก็มาแบบเออมาภูมิใจกับลูกชายแล้วว่าเออลูกชายเป็นอ่า เหมาะสมกับเป็นนักรบอุลตร้าแล้วนะครับผมนะคือชนะกิมโดได้แล้วนะครับผมนะ ฮิโรยุกิแม่ง คือมันเป็นแบบภาพซ้อนกันทุกคนแบบว่า ไทกะหันมาหาพ่อแต่ดีแต่แม่งตัดมาเป็นแบบ เป็นหน้าฮิโรอิกิแล้วก็หันไปเจอกลุ่ม New Generation แล้วทุกคนก็พูดความรู้สึกกันนะครับผมนะว่าแบบ เออ นายทำได้นะอะไรประมาณนี้ก็แบบ แล้วทุกคนก็จากไปเลยทุกคน เหล่า New Gen อะ ทีนี้ก็ทีมไทสควอตก็ มันจะล่ำลากับเออ ฮิโรอิกินะครับผมนะ แล้วก็หน่วยอีจิตนะครับผมนะ แต่รู้สึกว่าพิริกะเนี่ยก็เริ่มชอบไดจิแล้วนะครับผมนะ ก็เลยบอกไทกะว่าให้ ฝากไปทักไดจิด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ หรืออุลตร้าแมนเอ็กของเรานะครับผมนะ ทีนี้เนี่ยนะครับผมนะทุกคนก็บอกว่า เออ ไอทีมไทสควอตเนี่ยนะครับผมว่าจะเป็น character ของ เอ่อทีมนี้นะครับผมนะ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมนะไทไทกะก็ถามฮิโร่เอ้ยไม่ใช่ฮิโร่ โฮมาเรว่า เออ ที่ผ่านมาเนี่ยไทกะดูแลฮิโรอิกิดีไหมนะครับผมนะ และทีนี้เนี่ยด้วยความจริง ๆ อ่ะ ไอ ไอโฮมาเรเว้ยทุกคนมันเป็นคนที่แบบดูจริงจังกับทุกเรื่องนะครับผมนะ ดูแบบเข้มงวดทุกอย่างเป็นคนที่แบบขี้เก๊กนะครับผมนะ แต่รู้สึกว่าหลังๆมาแม่งเป็นตัวกาวชิบหายเลยนะครับผมนะ แม่ง แม่งก็เลยตอบว่า เออ ยกนิ้วให้เลย อืม ไม่ใช่ยกนิ้วสิ กดไลค์ให้เลยนะครับผมแล้วมันก็ร้องไห้อ้าวเป็นตัวกาวเลยนะครับผมนะ สรุปไอ้ที่ขี้เก๊กมาคือแบบ คือมันไม่ใช่แล้วนะครับผมนะก็เป็นแค่ตอนแรกๆเท่านั้นนะครับผมนะ อ่าทีนี้ก็แบบเออทุกคนก็ล่ำลากันไทกะก็ ลาลากับไอ้ฮิโรอิกิทุกคนก็ไปกันเลยนะครับผมนะอุลตร้าแมนสามคน ทีนี้ก็โบกมือ bye bye กันตาม step นะครับผมนะ หนังเรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมนะ ก็ ซีรีส์ไทกะก็จบอย่างบริบูรณ์แล้วนะครับผมนะ last boss ก็คือกิมโตนั่นเองนะครับผมนะ อย่างที่บอกนะครับผมนะผม เอ่อให้คะแนน เรื่องนี้เก้าเต็มสิบนะครับผมนะ ก็ดำเนินเรื่องเรื่องเร็วนะครับผมนะ คือเป็นตอนจบแล้วเป็นตอนจบของพวก New Gen เลยไม่ใช่แค่ไทกะนะครับผมนะ ก็ควรจะแบบยาวเลยนะครับผมนะ แต่ว่าก็ ก็ถือว่าดีอะคือแบบดูแล้วไปแบบรออินไปกับเรื่องเลยนะครับผมนะ คือสนุกมากนะครับผมนะ ดูจากการที่ผม สปอยก็อาจจะงงนิดนึงนะ อาจจะแบบไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่ว่าใน YouTube มีภาคจีนนะครับผมนะ ก็ไปหาดูกันนะครับผมนะ ก็ อาจจะแบบฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าซับเป็นญี่ปุ่นด้วยนะครับผมนะ ก็ไปไปดูเอานะครับผมนะ มันก็ไม่ต่างกันหรอกแค่แค่คนละภาคนะครับผมนะ ก็แบบถ้าเกิดไปดูภาคไทยก็น่าจะอินกว่านะครับผมนะ เพราะว่าผมดูภาคไทยมาแล้วก็ไปดูภาคจีน แม่งไม่อินเลยนะครับผมนะ แม่งฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมนะ เพราะว่าแต่แต่แต่คนจีนก็เข้าใจก็ฟังรู้เรื่องก็แบบก็อินนะทุกคนก็น่าจะอิน เพราะว่าแบบ ก็ภาษาแบบมันแบบมันเข้าใจง่ายอะทุกคนเออประมาณนั้นแหละนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนะ ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป้าหมายของเราคือ หนึ่งพัน ซับนั่นเองครับผมนะ ไปเราจะไปให้ถึง หนึ่งพัน ซับด้วยกันนะครับผมนะ ตอนนี้มาครึ่งทางแล้ว นะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมนะ ก็ กิจกรรมก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมนะ กิจกรรมฉลองห้าร้อยซับนั่นเองครับผมนะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ทำตามสัญญาโดยการเปิดหน้าเนาะทุกคนเนาะ แต่คลิปนี้ก็เปิดหน้าด้วยนะครับผมนะเมื่อกี้ <laughs> ถ้าเกิดใครไม่ข้ามเนี่ยก็จะเห็นแล้วนะครับผมนะ ก็โคตรอายเลย ผมเลยรีบปิดก่อนนะครับผมนะ ก็ โอเคก็ ไปก่อนนะครับผมนะ ไม่ได้กินข้าว
想いを届ける。